สวัสดีครับ จากช่อง Kirxiao นะคะ วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้วันที่ สอง เดือน สิบสอง นะครับ หกห้า มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับ iQOO สิบเอ็ด Pro เปิดเผยภาพ render นะครับ ก่อนเปิดตัวขุมพลัง Snapdragon แปด Gen สอง ประสานเวอร์ชันสอง นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสเปคจัดเต็มมากนะครับ เป็นจอ อี หก AMOLED เลย อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะ ความละเอียด สอง เค เลย และอัตรา refresh rate เขาให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับ ชิปเป็น Snapdragon แปด Gen สอง แล้วก็มีแรมให้มาแล้วก็เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ด้วย เห็นว่าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ต่อไปมาฟังข่าวที่สองนะครับ เป็นเกี่ยวกับมือถือ Oppo Find เอ็น สอง Flip นะครับ ตัวนี้เป็นจอพับนะ ลุ้นเปิดตัวกลางเดือนนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED เลย ขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ เป็นชิป Dimensity เก้าพัน แล้วก็มีกล้องคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยครับ เหมือนว่าจะเปิดตัวออกมานี่เป็นคู่แข่ง Galaxy Z Flip เลยนะครับเนี่ย คือจอหลังของเขาเนี่ยคือแบบมีรูปแบบที่เป็นแนวตั้งนะครับ ค่อนข้างที่จะสูง ดูดีเลยครับเวลาปิดฝาหลังออกมาคือกล้องอยู่ข้างๆ แล้วก็จอเป็นแนวยาวนิดนึงอะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว เป็น Full เอช ดี Plus นะ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย และตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ด้วย กล้องหลังให้มาความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็มี Ultra Wide เลนส์ที่สอง แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นเลนส์ของทาง Sony ด้วยนะครับ และคาดว่าสีจะมีทั้งหมด สาม สีเลย มีสีม่วง สีดำ แล้วก็สีขาว ซึ่งคาดว่าอาจจะเปิดตัวในงาน Oppo นะครับ ในช่วงกลางเดือนนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอการยืนยันจากทาง Oppo อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปข่าวที่สามนะครับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มาพร้อมกับชิป MediaTek หนึ่งพันแปดสิบ ห้า จี จอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย และคาดว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพัน บาทครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจมือถือราคาถูกนะครับ ก็อยากจะให้มามองตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ที พี เอส นะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็น Full เอช ดี นะครับ ความละเอียดอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย และตัวชิปเนี่ยเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ห้า จี ด้วยนะ ตัวแรมให้มา แปด จิกนะครับ แล้วก็ตัวรอมเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก จิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วด้วยนะ สามสิบสาม วัตต์ ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มา สาม ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ที่สอง Depth Sensor วัดระยะ สอง ล้านนะ แล้วก็ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ซึ่งสีที่วางขายเนี่ยจะมีสีเทานะ แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีขาวราคาอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะแตกต่างตามประเทศนะครับ แต่ละประเทศที่วางจำหน่าย ต่อไปข่าวที่สี่นะครับ Motorola เอ็กซ์ สี่สิบ Pro เปิดเผยภาพ render ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ด้วยนะ พร้อมจอสุดลื่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เลย กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เป็น เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วยนะตัวนี้ ชิปเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง จับคู่กับแรม สิบสอง จิกครับ ความจุก็ สอง ร้อยห้าสิบหก จิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังรองรับชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ด้วยนะ ตัวกล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ที่สอง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ที่สาม telephoto นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล และยังมาพร้อมกับกล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลด้วยครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวต้องรอคอยติดตามกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งสี่ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบนะฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับผม